มาข่าวต่อมาคุณมีอะไร
มาถึงเรื่องในครอบครัวกันบ้างอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับกับพี่สาวของคุณโยครับนั่นคือคุณเออัญชลีก็มีข่าวเขาว่าเขาจะหย่าออกคุณเอขออภัย
ครับ คุณเอนะครับเป็นคุณเอ
คุณเออัญชลีครับผมก็มีข่าวว่าเขาเนี่ยจะหย่าเหมือนกันแต่ว่าก็เหมือนจะยังตัดกันไม่ขาดนะฮะแต่ไปดูกันดีกว่าว่าเธอจะว่ายังไงครับ
ครับ อืม
ที่แรกและที่เดียวครับที่กล้าจ่อไมค์เปิดใจสาวช้ำรักครับเออัญชลีตอนนี้เนี่ยมีปัญหากับมดฉัตรชัยโดยไม่มีใครนะฮะได้คำตอบเรื่องรักต่อหรือว่าขอหย่าครับล่าสุดเธอก็ย้ำผ่าน True Inside นะครับว่าสถานะเนี่ยยังคลุมเครือแต่ว่าอย่างน้อยก็มีสัญญาณที่ดีครับเพราะว่าเธอและก็สามีคนที่สองเนี่ยยังไม่ได้หย่ากันครับแล้วก็ไม่ได้แยกกันอยู่เหมือนที่ออกมายื่นคำขาดตอนแรก
ก็ดีนะพี่ว่าก็ดีขึ้นแต่ก็ยังยัง ยังก็ยังอ่อนไหวอยู่อะไรเงี้ยค่ะเรื่องความสัมพันธ์หรือหรือสถานะอะไรเงี้ยก็ มันก็ยังเหมือนเดิมนะคะยังไม่ได้แบบเจอหน้าแล้วคุยกันแบบชัดเจนอะไรเงี้ยค่ะ
นี้แบบเซ็นใบหย่าหรือ
ยังยังค่ะยัง ยังค่ะ
แยกกันอยู่หรือ
ก็ก็ไม่ได้เชิงแยกหรอกค่ะเราก็ยัง ยังอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมันก็มีอะไรที่เราต้องแยกกันทำมั่งอะไรเงี้ยค่ะต่างคนต่างทำงานก็ต้องรอคุยอะ พี่ก็ยังตอบอะไรไม่ได้มากจริงๆนะเพื่อนอาจจะเป็นห่วงให้กำลังใจแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย พี่มดก็ไม่ได้เป็นคนที่ทำอะไรไม่ดีพี่มดก็ เป็นสามีที่ดีแล้วเขาก็ดูแลอย่างที่บอกดูแลเอเอวีดีแต่บางทีมันความเข้าใจแล้วก็อาจจะเป็นเพราะเป็นเพราะตัวเอเองที่เออาจจะผิดพลาดในการทำหน้าที่ของภรรยาอะไรเงี้ยก็เอวี่เขาก็ยังเขาก็ยังเหมือนเดิมอะค่ะคือพี่มดเขาก็ยังเป็นปะปีของเอวี่อยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วตอนนี้ก็ขอขอให้เวลามันมันเป็นเครื่องบำรุงหัวใจไปเรื่อยๆก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าโอเคไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ละกันคืออย่างน้อยทั้งสองคนก็ยังต้องทำหน้าที่พ่อและแม่ให้กับลูกใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ก็เหมือนคุณคุณอ่ำเมื่อกี้ที่เขาบอกมาว่าก็จะทำหน้าที่พ่อแล้วก็แม่กับคุณจอยให้ดีที่สุดนะครับ
อืม ใช่ครับ